ก็ได้เนาะฝนตกน้ำสามหมกละ คอยกินคอยจ้ำไปเนาะยายมักแห้งแล้ว คุยคำใหญ่ๆปลาซิว ผักบุ้ง ถือกฝนงามงาม ปลูกเท่าเดียว ได้กินเป็นปีเลยค่ะอ่ะ น้ำแปงผักแป้ง ขอบคุณหลายๆแม่ยายน้อยให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร้านก๋วยเตี๋ยวค้าขายร่ำรวยเด้อยายเด้อ ตามบ้านเขาก็จะได้ ปลาน้อยปลาหยังมาไว้สมก ขอบคุณหลายๆแม่ยายน้อยให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร้านก๋วยเตี๋ยวค้าขายร่ำรวยเด้อยายเด้อ เด้อแซ่บๆน้ำยายเด้อ ตำแบบคุกคิก คุยเลยคุยมกประจำอาทิตย์นะคะวันหยุดตื่นกันหรือยังขึ้นมากินข้าวกับยายเด้อแซ่บๆหมกปลาซิวขอบคุณแม่ยายน้อยเด้อจะเพิ่นเอามาฝากคุยคำใหญ่ๆปลาซิว ขอบคุณหลายๆแม่ยายน้อยให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร้านก๋วยเตี๋ยวค้าขายร่ำรวยเด้อยายเด้อ เนาะ คุยคำใหญ่ๆปลาซิว สามหมกละ คอยกินคอยจ้ำไปเนาะยายมักแห้งละ ตามบ้านเขาก็จะได้ ปลาน้อยปลาหยังมาไว้สมก เอาคุยคำใหญ่ๆปลาซิว จ้ายายก็ขอสวัสดีเสาร์วันอาทิตย์เด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อสายแล้วหิวข้าวได้ยายก็ได้ไหม ได้ข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะ ตำแก้ว พริกดิบอยู่ในสวนแบบคุกคิกมากเลย ได้สุดยอดคือหมกปลาซิวแซ่บๆสามหมกละ คอยกินคอยจ้ำไปเนาะยายมักแห้งละสามหมกละ คอยกินคอยจ้ำไปเนาะยายมักแห้งหลายหมกปลาซิว ตำแจ่วอันนี้ก็เก็บมาในสวนเฮานี่ล่ะจ้า มา กินน้ำยายอุ่นข้าวเหนียวร้อนๆมาเด้อมาเก็บในสวนจ้ะ งาม ผักบุ้ง กับแจ่ว ผักในสวนล่ะแล้วยายก็สิไปหาเก็บผักแป้นล่ะ ผักแป้นยายก็ยาวงามแก่แล้วก็มีโอ้ย เบิ่งผักแป้นนำเบิ่งหลายแนว ถอด ปีถอดหมากหลายต้นอยู่จ้ะจักว่าล้มแล้วก็บ่จัก ยายค่ายากไปงานนั่นงานนี้ ค่ำแล้วก็บ่ได้ไป คุยคำใหญ่ๆปลาซิว ขนาดแดดออกร้อนเด้บัดนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพเด้อ เก็บในสวนจ้ะ งาม ละ หลายหมกปลาซิว ตำแจ่วอันนี้ก็เก็บมาในสวนเฮานี่ล่ะจ้า มา กินนำยาย อุ่นข้าวเหนียวร้อนๆ มาเด้อ มาลงปลาขึ้นบ่ เด้อ แซ่บๆ นำยายเด้อ ตำแบบคุกคิก คุยเลย คุยหมกปลา ผักบุ้ง ถืกฝนงามงาม ปลูกเทื่อเดียว ได้กินเป็นปีโลดค่ะ อ่ะ น้ำแปงผักแปง แต่ยังกินน้อ มากินนำยายเฒ่าเด้อ จ้า ต้องเสีย ท้องสะอาด แดดออกร้อนเด้บัดนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพเด้อ ขอบคุณหลายๆ แม่ยายน้อย ให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร้านก๋วยเตี๋ยวค้าขายร่ำรวยเด้อยายเด้อ เนาะ ละ ขนาดแดดออกร้อนเด้บัดนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพเด้อ เอา คุยคำใหญ่ๆ ปลาซิว บอกปลาซิว หนึ่งผัก หนึ่งผักบุ้งอยู่ในสวนจ้า กับผักปัง จะได้ปังๆ มาจ้าทุกคน กินข้าวกันแล้วบ่ล่ะทุกคนเอ้ย มากินนำยายเหรอ ซิวเลย ค่ะ พริก ยายว่าคันเข้าสวนอยู่ 4 มื้อแล้วเนี่ย คุยคำใหญ่ๆ ปลาซิว ค่ะ กินข้าวกันแล้วบ่ล่ะทุกคนเอ้ย มากินนำยายเหรอ เก็บในสวนจ้ะ งาม สามหมกละ คอยกินคอยจ้ำไปเนาะ ยายมักแฮงเด้อ แซ่บๆ นำยายเด้อ ตำแบบคุกคิก คุยเลย คุยหมกปลาแป้นละ ผักแป้นยายก็ยาวงามแก่แล้วก็มีโอ้ย เบิ่งผักแป้นนำเบิ่งหลายแนว ซิวยายก็ได้เนาะแคลเซียมสูง กินปลาเล็กปลาน้อย ช่วงนี้ก็ปลาก็ได้เนาะฝนตกน้ำ แล้วคุยคำใหญ่ๆปลาซิว บอกปลาซิว หนึ่งผักหนึ่งผักบุ้งอยู่ในสวนจ้า กับผักปัง จะได้ปังปังมาจ้าทุกคน ผักบุ้ง ถือกฝนงามงาม ปลูกเท่าเดียว ได้กินเป็นปีเลยค่ะอ่ะ น้ำแปงผักแป้งเข้าสวนแบกมีด สางกอหน่อไม้หน่อมีตัว หน่อไม้ก็จะออกบ่ออกออกก็บ่งามแล้วจ้ามันหมดแล้ว หมดฤดูกาลเพิ่นแล้ว แต่ยังกินน้อมากินน้ำยายเฒ่าเด้อ จ้าต้องเสีย ท้อง ผักบุ้ง ถือกฝนงามงาม ปลูกเท่าเดียว ได้กินเป็นปีเลยค่ะอ่ะ น้ำแปงผักแป้ง มาแซ่บ หนึ่งผักบุ้ง ตำแก้ว พริกดิบอยู่ในสวนแบบคุกคิก มาเลย ได้สุดยอดคือหมกปลาซิวแซ่บๆลงปลาขึ้นบ่ แป้นละ ผักแป้นยายก็ยาวงามแก่แล้วก็มีโอ้ย เบิ่งผักแป้นนำเบิ่งหลายแนว ตำแก้ว พริกดิบอยู่ในสวนแบบคุกคิก ได้สุดยอดคือหมกปลาซิวแซ่บๆใจดีก็กินได้บักพริกยายก็มักออกเผ็ดจักหน่อยนะ ยายเข้าไปเบิ่งสวนอยู่จากมื้อนี้ ต้นกล้วยก็ จ้ายายก็ขอสวัสดีเสาร์วันอาทิตย์เด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อสายแล้วหิวข้าวได้ยายก็ได้มา ได้ข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะ บอกปลาซิว หนึ่งผักหนึ่งผักบุ้งอยู่ในสวนจ้า กับผักปัง จะได้ปังปังมาจ้าทุกคน ลงปลาขึ้นบ่ ก็ ลงปลาขึ้นบ่ เข้าสวนแบกมีด สางกอหน่อไม้เนาะมีตัว หน่อไม้ก็จักออกบ่ออก ออกก็บ่งามแล้วจ้า มันหมดแล้ว หมดฤดูกาลเพิ่นแล้ว จ้า จ้า ยายก็ขอสวัสดีเช้าวันอาทิตย์เด้อจ้า มาเด้อ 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 สายแล้ว หิวข้าวเด้อยายก็ได้มา ได้ข้าวเหนียวร้อนๆ นะจ๊ะ นึ่งผักบุ้ง กับแจ่ว ผักในสวนล่ะ แล้วยายก็สิไปหาเก็บผัก จ้า นำบักพริกพร้อม มา